สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะมาอธิบายใบงานนะคะ ที่คุณครูได้แจกไปนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ว่ามีใบงานไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานพร้อมๆกันเลยค่ะ ใบงานที่1นะคะ ใบงานที่1เด็กๆเห็นใช่ไหมคะลูก ใบงานที่1นะคะ จะเป็นการเขียนคำพื้นฐานนะคะ ใบงานแบบนี้นะคะ จะมีอยู่3ใบงานเนาะ ก็คือที่คุณครูให้ไปมี3ใบงานนะคะ ให้เด็กๆทำอะไร ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยประนะคะ เขียนตามรอยประ แล้วอย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำด้วยนะคะ เขียนมาสวยๆนะคะใบงานถัดไปนะคะ ใบงานถัดไปคือแบบฝึกคิดเลขระบายสีนะคะ ใบงานนี้นะคะ ให้เด็กๆทำอะไรนะคะ ให้เด็กๆบวกเลขนะคะ พอเราได้คำตอบแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอเขียนคำตอบในช่องนั้นๆ ให้ถูกต้องนะคะ พอเขียนคำตอบได้หมดแล้วนะคะ ให้หนูนะคะ มาดูนะคะว่า ถ้าตอบจำนวนเท่าไหร่ระบายสีอะไรนะคะ ดังเช่นคำสั่งข้างล่างนะคะ เช่นนะคะ ถ้าตอบ 1 2 3 4 5 นะคะ ให้หนูระบายสีชมพูนะคะ 6 7 8 9 10 ระบายสีแดงนะคะ11 12 13 14 และ 15 นะคะ ระบายสีน้ำตาลค่ะ 16 17 18 19 และ 20 ให้หนูระบายสีม่วงนะคะ เด็กๆทำใบงานให้ถูกเนาะ ถ้าหนูบวกเลขไม่ถูก หนูก็จะระบายสีไม่ถูกนะคะ และใบงานของหนูก็จะไม่สวยนะคะ ใบงานถัดไปค่ะนะคะ ใบงานถัดไปก็คือทักษะการคิดจำแนกแยกแยะนะคะ ให้หนูทำอะไร ให้หนูนะคะ เติมคำให้สมบูรณ์นะคะ หาพยัญชนะ สระ แล้วก็ตัวสะกด แล้วก็วรรณยุกต์มาเติมนะคะ ให้สมบูรณ์นะคะแล้วอย่าลืมนะคะ คำที่หนูนะคะ เขียนลงมานะคะ เติมลงมาให้มันสัมพันธ์กันกับภาพที่คุณครูกำหนดให้ด้วยนะคะ พอหนูนะคะ เติมคำนะคะ ได้สมบูรณ์แล้วให้หนูนะคะ เอาคำที่หนูได้ลูก มาเติมในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ จะมีสัตว์พืชสิ่งของนะคะ นั่นก็คือให้หนูนำคำนะคะ ที่หนูเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาจัดจำแนกนะคะว่าสิ่งนั้นเป็นสัตว์หรือพืชหรือสิ่งของค่ะ ใบงานนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะ ใบงานถัดไปนะคะ เหมือนเดิมเลย ทักษะการคิดจำแนกแยกแยะค่ะ ให้หนูทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เติมคำให้ตรงกับภาพนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้หนูมาแยกแยะค่ะว่าของสิ่งนั้นนะคะ สิ่งของสิ่งนั้นเป็นของใช้ในห้องนอน หรือใช้ในห้องน้ำ หรือใช้ในห้องครัวนั่นเองค่ะ ใบงานถัดไปลูกใบงานถัดไปนะคะ ก็คือใบงานนี้ให้หนูนะคะ ลูกบวกเลขนะคะ บวกเลข ให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมว่าบวกจากหลักไหนก่อนคะ บวกจากหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยเสร็จแล้วเราค่อยไปบวกที่หลัก10นะคะถ้าจำนวนไหนนะคะ มีตัวทดให้หนูทดเลขมาให้คุณครูให้ถูกต้องด้วยเข้าใจไหมคะ ส่วนใบงานนี้นะคะ คุณครูนะคะขอเพิ่มเติมนะคะ ให้หนูนะคะระบายสีผลไม้ในใบงานหนูมาด้วยนะคะ ให้สวยงาม แล้วอย่าลืมนะคะ เขียนตัวเลขนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดและเขียนให้สวยงามนะคะ ใบงานสุดท้ายค่ะ ใบงานสุดท้ายง่ายนิดเดียวเลย เป็นการทบทวนการลบเลขนะคะ คุณครูนะคะ ให้หนูนะคะ ทบทวนการลบเลขอย่างง่ายๆนะคะ ก็คือการลบเลขหลักเดียวนะคะ ลบเลขหลักเดียวเด็กๆคงทำได้ใช่ไหมคะ ใบงานไม่ได้ยากเกินไปนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ส่งใบงานนะคะ เราจะเจอกันและส่งใบงานกันในวันที่ 2 สิงหานะคะ ใบงานที่คุณครูแจกไป ก็มีเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ